จำไว้นะคะทุกคนมีเพื่อนเมื่อพร้อมค่ะ
สวัสดีครับเพื่อน
ลูกหมูสองตัว EP 2ค่ะ
ร้านนี้ใครแนะนำมาครับ
พี่โอคนขับรถตู้
นี่เจาะอะไรเกรงใจฉันบ้างสิ
จะให้คิดเองนะ
ฉันถ่ายรายการอยู่นะ
เขาเคลี้ยงอิฐลงมานะ
หยิบ ต้องไหมเลยเขาไม่ทำเลย
ความรักของหนูเดี๋ยวกลับมานะแม่เดี๋ยวหนูกลับมา แม่รอแม่แล้วแม่บอกรอแม่แล้วเธอร้านเนี้ยมีชื่อว่า
ร้านต้มยำกุ้งบางลำพูเจ้าเก่าเจ้าแรกสาขา2
ใช่ งงไหม
เจ้าเก่าเจ้าแรกสาขา2เด็ดไหนขอลองซิขอลองแบบพี่พัดซิเขากินกับข้าวเมนูนะ
อร่อย อร่อยมาก
นี่
อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนวะ
สุเนตา
นั่นชื่อร้านอีปอน
ข้าวสารสิครับเดี๋ยวข้าวสารแหม
นี่คือหลังข้าวสารนะคะบางลำพู
หลังข้าวสารเหรอหลังขี้เกลือ
วันนี้นะคะจะพามากินร้านอาหารตามสั่ง
อ่ะ ร้านนี้ใครแนะนำมาครับ
พี่โอคนขับรถตู้
นี่เจาะอะไรเกรงใจฉันบ้างสิ
จะให้คิดเองนะ
ฉันถ่ายรายการอยู่นะ
เขาเคลี้ยงอิฐลงมานะ
ร้านนี้พี่โอคนขับรถตู้ของโอเควีโกเป็นคนแนะนำมาเขาเคยพาฉันมากินอร่อยมากนี่ชอบมากอุ้ย
โอเค
เธอ
หยิบ ต้องไหมเลยเขาไม่ทำเลย
ความรักของหนูเดี๋ยวกลับมานะแม่เดี๋ยวหนูกลับมา แม่รอแม่แล้วแม่บอกรอแม่แล้วการที่บอกว่าเดี๋ยวกลับมาแปลว่า
เดี๋ยวมาซื้อ ไม่ แม่ก็รู้ทันแสดงว่าคนพูดเยอะ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ตรงไหนนะถนนอะไรนะ
มาค่ะลุกขึ้นมาพวกเรา
คนบ้านะครับ เฮ้ยคนมองเต็มเลยนะครับตอนนี้
อันนี้คือวางลำพูเนี่ยนั่นนู่นคือข้าวสารนี่ลูกชิ้นปลาร้านนี้ก็อร่อย
จริงเหรอ
ใช่ฉันมาถ่ายไปแล้วร้านนี้ มาถ่ายตอนอันนี้เพื่อนเก่าเล่าให้ฟัง
รายการนั้นมีอยู่ไหม
มีแต่ว่าเพื่อนหมดแล้ว มึงอยากมึงอ่านงั้นวันนี้ถ่ายเลยเพื่อนเก่า
มึงเป็นเพื่อนเก่าสำหรับกูไปแล้ว
เธอร้านเนี้ยมีชื่อว่า
ร้านต้มยำกุ้งบางลำพูเจ้าเก่าเจ้าแรกสาขา2
ใช่ งงไหม
เจ้าเก่าเจ้าแรกสาขา2
เป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปถามเขาดูหรือว่าตั้งให้คนสงสัยแบบเจ้าเก่าแล้วเป็นเจ้าแรกด้วยแล้วก็
งงปะ แต่ว่า
สาขา2แล้วสาขาแรกยังไง
ถึงแล้ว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 ร้านนี้จ้า
นี่
อุ๊ยทำไมของหมดแล้วอ่ะ อุ๊ยนี่มันกุ้งยังมีอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับขอถ่ายรายการหน่อยนะจ๊ะพ่อจ๋าดูกุ้งสิปอนนี่คือมันกุ้งและนี่คือทอดมันที่ฉันบอก
แต่ร้านนี้เขาใส่ให้ไม่อั้นเลยนะ1ถุงต่อ1เสิร์ฟ
หรอพ่อ ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ ไม่กลัวกำไรขาดทุนกันเลยไปดีกว่าไปสั่งกันดีกว่า
ใช่
ไป มาสั่งดีกว่าทีเด็ด
เขาบอกเมนูแนะนำทั้งหมด
ทั้งหมดนี้ ร้านนี้เป็น feel ร้านอาหารตามสั่งแต่ทีเด็ดของเขาก็คือมันกุ้ง
ต้มยำ
ใช่
แล้วก็จะมีอันที่เราบอกคือกุ้งผัดมัน
กุ้งทอดกระเทียมใส่มันกุ้ง
กุ้ง
เริ่มที่กะเพราหมูสับ
ไม่ใช่
ต้มยำมันกุ้ง
ว่าไม่ได้นะครับลายมือเขาแอบสวยอยู่นะ
เธอเป็นเด็กคัดลายมือนี่
ใช่
ฉันก็เป็นเด็กคัดลายมือจ้ะ
นี่
ฉันเป็นเด็กคัดลายมือหัวอารักษ์ด้วยนะจ๊ะ
อ่ะหัวเป้เหรอ
ตอน แต่ว่าไม่สวยแล้วอะไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอะไม่ได้ละไม่ได้ละช่างมันละกัน ไปหาพ่อดีกว่าไปไหม
ปาก
ไปเลย เออไปฉี่ก่อนไปไปฉี่ก่อนไป เจ้าเก่าเจ้าแรกแล้วสาขาสองมันเป็นยังไง
มีสาขาหนึ่งอยู่ตรงปากทางเข้าลานจอดรถ
ลานจอดรถไหนครับพ่อ
เนี่ยที่กทมเนี่ย
เอาเหรออันนั้นคือสาขาหนึ่งเหรอครับ
จ้า
แล้วตอนนี้ยังเปิดอยู่ไหมครับเปิดอยู่อ้าวก็ตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่เอง ก็คือเขามีสองสาขา อันนี้เป็นสาขาสอง โอ้กระเด็นค่ะกระเด็นค่ะกระเด็นค่ะหลบนะคะ
ไม่ต้องบอกกันนะครับว่าร้านเขาตั้งเห็นมาเป็นสีเขียวใครเดินมาก็เห็น
สีเขียว หน้ากูเขียวไปหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะอุ่นให้ใหม่ๆ
นี่
เนาะ โฟกัสสิวะ
Beauty blogger
ไม่โฟกัสอีดอกแต่โฟกัสละ
หนึบมาก อร่อย ตัวข้าวมันแบบ หนึบหนึบหนึบอ่ะเข้ามาแล้วว้า
โอ้โหอันนี้หนึ่งเสิร์ฟจริงเหรอ
ว ใช่เธอนี่คือกุ้งทอดกระเทียมมันกุ้งเนี่ยเธอแล้วกุ้งอ่ะเนี่ย
ให้เยอะมาก อืม
เป็นไง
ต้องกับข้าวอ่ะ อร่อยมากมึงอร่อยมาก อร่อยมาก
นี่แล้วดูนะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยแล้วเนี่ยคลุกข้าวอ่ะนี่เอานี่มันกุ้งกระเทียมอย่างงี้นี่คลุก
เด็ดไหนขอลองซิขอลองแบบพี่พัดซิเขากินกับข้าวเมนูนะ
อร่อย อร่อยมาก
นี่
อร่อยมาก
แต่แนะนำกินกับข้าวรสชาติมันจะเข้มไปนิดนึง
ใช่ ใช่รสมันเข้มมาก ข้าวอ่ะมันเป็นหวานหวานเค็มๆมันๆมาแล้ว
มัน ผมจับแจกให้เลยเหรอ
หอยแมลงภู่ผัดฉ่าจ้ะอันนี้
อ้าว ถ้าเธอสั่ง
หอยลายฉันก็สั่งหอยแมลงภู่ฉันก็สั่ง
เด็ดมาก คือให้เยอะมากนะของแมงภู่
เยอะมากนี่ แอนไว้สุดๆ
เอาเลย
หอยตัวใหญ่มากที่นี่เขาทำกับข้าวรสจัดอ่ะแบบว่าหวานเค็มอย่างเงี้ย นี่ไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าเรามีสองสาขาแต่เป็นเจ้าแรกเหมือนกัน
ว่า ไปพร้อมกัน
เออเป็นเจ้าแรกอ่ะแล้วก็เปิดสองสาขา ซึ่งสาขาแรกอ่ะอยู่ตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้ตรงที่จอดรถ
อ๋อ
<laughs> นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
งั้นเรา เดี๋ยวเราลองชิมร้านอีกร้านด้วยไหมว่ารสชาติจะเหมือนกันไหม
มึงอิ่มแล้วกัน <laughs> ลองอิ่มดูนะไม่อยากอิ่มเลยอ่ะ นี่คือมันกุ้ง
คือเขามีมันกุ้งที่เป็นพวกที่เป็นมันอยู่ในหัวด้วยแล้วก็เป็นมันที่เขาแบบ
ใช่ ใช่เนี่ย
แยกออกมาด้วยแล้วเขามาใส่
ใช่เขาผัดลงไปในน้ำมันเลยอ่ะดูเหมือนอิ่มนะ
ไม่อิ่มหิว ว้าวโอ้โห
ต้มยำมันกุ้งค่ะ
มันกุ้งคือแบบ เยอะสุดตั้งแต่เคยไปกินมาเลยนะ
ใช่อ่ะเห็นปะมันเลิศนะไปต้มยำดู
สด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นผู้จัดการสาขาเลยเหรอคะว้าว สาขาหนึ่งอยู่ตรงที่จอดรถเหรอคะแล้วทำไมเดินผ่านเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเปิดไหมคะ เปิดอยู่เหรอไปแวะดูหน่อยว่าสาขาหนึ่งเขาอยู่ตรงไหน มันกุ้งนี่มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากกุ้งสิคะมาจากหมูมั้ง
มึงสิอีหมู เป็นไงต้มยำปอน
อร่อยครับคือมันกุ้งให้เยอะมากเลย
เขาใส่ยอดมะพร้าวด้วยนะ ใช่ปอนรู้ปะอีเนี่ยกุ้งกระเทียมอ่ะเขาใส่มันกุ้งไป3กระบวยอันเนี้ยเออเขาตักมันกุ้งใส่ลงไป3 กระบวย
เหรอ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะรายการใช่ไหมครับทุกจานให้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมถ้าสมมติสั่งอย่างเงี้ย
เป็นกุ้งกระเทียมใส่มันกุ้งย่างก็จะใส่ให้หนึ่ง
โอ้
หนึ่งถุงเต็มๆหรอฮะ
ถุงใหญ่มากเลย
ใช่เปิดมานานหรือยังนะคะเนี่ย
เปิดมา37 ปีแล้วค่ะ
17 ปีอะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้อายุ50เท่าไหร่นะฮะ อ๋อ หนู
อยู่ 18เองเหรอแต่เป็นผู้จัดการสองสาขาเหรอคะ
หยอกหยอก แต่เป็นผู้จัดการมา37 ปีแล้ว
ผู้จัดการสาขาหนึ่ง
แล้วสถานีไม่มีผู้จัดการ
แล้วสาขาหนึ่งใครดูอ่ะ
สาขานี้จะเป็นป้า
ซึ่งป้าอายุ18 ปี
แต่หนู37เอ๊ะป้าอายุ18แต่ว่าเปิดมาแล้ว37 ปีงงสุดๆเลย
ก็อย่างที่บอกไงบอกว่าเป็นเจ้าแรกสาขาแรก
เจ้าแรกไม่ใช่เจ้าแรกเจ้าเก่า
เจ้าแรก เจ้าเก่าสาขา
สาขา 2งง แล้วตรงนั้นมีแอร์ไหม อ๋อไม่มีถ้ามีจะได้ร้าน
อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรเลยพัดลมก็ไม่มีงั้นมาหาต่อ
มันเป็นเต็นท์มึงเมื่อกี้ที่เดินผ่านไงที่เป็นเต็นท์ไง
แล้วเป็นเสื่อนะไม่ได้เป็นโต๊ะนะใช่ไหม เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ ไม่มีอะไรเลย ยันโต๊ะก็ไม่มีอ่ะ โอ้โหยังไม่มีเลยน้องก็เลยเดินมาดูนี่ไง
มันอยากกินข้าวกับมันกุ้งไปเรื่อยๆอ่ะ
สั่งสักโถไหมล่ะถ้าเอาอ่ะ
กินกับมันกุ้งเหรอ ปิดกี่โมงคะ
เปิด9 โมงค่ะแล้วก็ปิด
เปิด9 โมงปิด2 ทุ่ม
ร้านนี้จะปิดวันพฤหัสส่วนถ้าร้านตรงหน้ากกมปิดวันจันทร์ทุกวันจันทร์
อ๋อถ้าสาขาหนึ่งปิดวันจันทร์สาขานี้ปิดวันพฤหัสก็แปลว่ามากินได้ทุกวันสาขาไหนก็อร่อยเหมือนกัน
อ๋อ สาขานี้พฤหัส ยกเว้นวันพฤหัสกับวันจันทร์
งานพฤหัสก็ไปกินร้านนู้น
แล้ววันจันทร์ก็มากินร้านนี้
มากินร้านนี้จบมากินได้ทุกวัน
ส่วนมากลูกค้าจะเยอะกี่โมงครับ
ส่วนมากลูกค้าเยอะตลอดเลยค่ะเป็นพวกเรื่องมาก
เหมือนพวกมึง
เหมือนพวกมึงอะค่ะเยอะอีดอก
อะไรนะครับเนี่ย
นี่นะคะฟ้า สำลักความอร่อยจนออกปากออกหูเอาข้าวคลุกมันกุ้งเลยโม่
เอาทอดมัน
ทอดมันก็คือหนึบมากๆนี่ ฟ้าเลย
มันกุ้งนี่มาคลุกกับทอดมัน
มันกุ้งอร่อยมากเลยเนาะกระเทียมมันกุ้งอ่ะ
ใช่
เนี่ย ไปมาร์กหน้าไหม มันอร่อย อยากเก็บไปมาร์กหน้า
อร่อยต้องซึมซับเข้าผิวหนังอ่ะ
ใช่ สู่ผิวหนังอ่ะแล้วเขาก็เป็นต้มเนี่ยเป็นต้มยำแบบใส่ยอดมะพร้าวอ่ะนี่เราก็สั่งกลับบ้านอ่ะฉันบอกเธอนะสั่งกลับบ้านสามารถแยกยอดมะพร้าวได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่แยกทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มันจะนิ่มไปเหรอมันจะเละเหรอ
ไม่รู้
เขาบอกเหรอ
ใช่เห็นคนลูกค้าแยกกันเยอะ
ตัวไปไก่แต่ว่าถ้าแบบว่าที่กินเย็นนี้
อ๋อบางครั้งยังไม่ได้กินเลยใช่ไหมเพราะบางครั้งยอดมะพร้าวมันเสียเร็วใช่ไหม
ก็ไม่ต้องแยก เพราะว่ารักแรกมันทำไม
ยังแยกยากแต่ถ้ารักมากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกจะให้แยกก็คงยาก
ถูกต้อง จบ
น้องขำด้วยว่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอร่อยมากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับพ่อครับ
ขอบคุณนะครับ
ร้านต้มยำกุ้งนะคะสาขา
ราคาสอง
ไม่ใช่เจ้าเก่าเจ้าแรกเจ้าเดิม
สาขาสอง
สาขาสองนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสาขาหนึ่งกัน
เดี๋ยวเราเดินไปดูสาขาหนึ่ง
เดี๋ยวมีคุณแม่อยู่นี่ความจริง คุณแม่ของทอดอ่ะที่เรา
คุณแม่เกี๊ยวทอดโดนทวงแน่หลอกแม่อีกแล้วเดี๋ยวกลับมานะแม่เดี๋ยวหนูกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวเรากลับมา
แน่หลอกแม่อีกแล้วแม่บอกหลอกแม่อีกแล้วการที่บอกว่าเดี๋ยวกลับมาแปลว่า
ไม่
เมื่อกี้ต้มยำมันกุ้ง
เอ้าคุณแม่ปิดไปแล้ว
กุ้งทอดกระเทียมมันกุ้ง
คุณแม่ปิดไปหรือยัง
หอยลาย
คุณแม่ปิดไปแล้ว
หอยแมลงภู่
คุณแม่ไปแล้ว
ทอดมันทั้งหมดเมื่อกี้780 บาท
ใช่แล้วเขาลดให้80 บาท
เหลือ700ถูกมาก
ใช่
เราจะไปตามหาสาขาแรกกันว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ครับนี่ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะถาดของทอดยังวางอยู่เลย
มึงแล้วแกล้งคือเดินคุยโทรศัพท์ไหม แบบรีบๆอ่ะ
ฮัลโหล
หันผิดด้านไอปอน
ว่าไง
ถูกได้แล้ว เขาน่าจำเราไม่ได้หรอก
แม่บอกกูไม่ได้โง่นะอีควายอีกระเทยควายกูไม่ได้โง่นะ
โอ้ยคันอ่ะ
ทำไมอ่ะอยากมีผัว
ซีมาเอาเข้าได้นะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวกลับมานะแม่
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวกลับมานะแม่
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวกลับมานะแม่
เดี๋ยวหนู
ไปค่ะ กลัว
เฮ้คุณ
แม่จำได้นะเนี่ย
แม่จำได้เลย
แน่หนูอิ่มมากเลย
แย่
อ๋อนั่นไง ร้านตามสั่งตรงนั้น
พี่เห็นเหรอ
นั่นน่ะร้านตามสั่งนั้นน่ะเอ
หลังคุณอีทเหรอ
อ
พี่เห็นป้ายพี่จำโลโก้ได้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นสีไหม
พี่ว่าน่าจะใช่อ่ะอันนั้นน่ะนี่ร้านนี้
ไหนวะ
เนี่ย ร้านนี้เลยเออนี่ต้มยำกุ้งใช่บางลำพู
อ๋อเหรอ
ค่ะต้มยำกุ้งบางลำพู
นี่ไงอันนี้คือสาขาแรกใช
จ้า
ไม่แต่เขาเขียนตรงนี้สาขา2
่
อันนี้สาขาหนึ่งสาขา
สาขาหนึ่ง
โอเคก็เห็นเขาเขียน
หนูไปกินตรงนู้นมาแล้วแม่นี่ร้านสาขาแรกก็คืออยู่ตรงนี้เลยที่จอดรถ
ไม่คือเราจอดหลังร้านเลยอ่ะ
ใช่นี่ไงเราจอดตรงนี้แล้วเราไม่เห็น
ลมไหมล่ะ
เฮ้ยไปดีกว่าปอนลาสิ
บาย
เฮ้ย มักง่ายว่ะ
EP 3นะครับกับเรานะจะไปเจอที่ไหนนะเราจะอ้วนขึ้นกว่านี้ไหมครับ นานๆถ่ายทีอ่ะร้อนมากเลยหน้าเมือกมากตอนนี้
ไปดีกว่า ร้อนมากขึ้นรถเถอะ
เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆสิสวัสดีค่ะ